คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกเรื่องหนึ่งวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางพนักงานของการท่าเรือนะครับที่ได้มาร้องกับทาง DSI นะครับเพื่อให้สอบการบริหารงานของทางการท่าเรือแล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพว่าเข้าข่ายฉ้อโกงมีความเสียหายกว่า สี่พัน ล้านบาทแล้วขอให้ทาง DSI ได้รับคดีเป็นคดีพิเศษด้วยครับ นายกฤษดาอินทามระทนายความนะครับพาพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทยจำนวนหนึ่งเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อให้ตรวจสอบการบริหารงานของการท่าเรือและกองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับเข้าข่ายความผิดมูลฐานฟอกเงินมูลค่าความเสียหายกว่า สี่พัน ล้านบาทและขอให้รับเป็นคดีพิเศษเพราะว่ามีพนักงานกว่า สองพัน คนได้รับความเสียหายโดยต่อคนนั้นคิดเป็นเงินมูลค่าหลักล้านบาทขึ้นไป โดยนายกฤษดากล่าวว่าการท่าเรือครับได้ชวนลูกจ้างให้เข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพแทนกองทุนบำเหน็จบำนาญเดิมนะครับโดยอ้างว่าให้ผลประโยชน์มากกว่าและสัญญาว่าในวันสมัครสมาชิกการท่าเรือนั้นจะจ่ายเงินประเดิมเข้าบัญชีให้นะครับและแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันซึ่งขึ้นอยู่กับอายุงาน ทำให้พนักงานนั้นก็หลงเชื่อครับแล้วก็สมัครเข้ากองทุนเนี่ยนะครับกว่า สองพันสามร้อยแปดสิบห้า คนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งในแต่ละปีครับก็อ้างว่าจะมีเงินสมทบจากนายจ้างให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนครับแล้วก็เงินสมทบจากพนักงานอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน นอกจากนี้ครับยังมีสัญญาด้วยครับว่าจะมีการให้เงินอีก สามสิบ เท่าของเงินเดือนเดือนสุดท้าย แต่ปรากฏว่าเวลาผ่านไป หลังจากที่พนักงานเกษียณครับถอนเงินออกจากกองทุนกลับพบว่าไม่มีเงินประเดิมจ่ายให้พนักงาน ส่วนเงินสะสมในกองทุนก็กลับได้น้อยกว่าความเป็นจริงและไม่มีการจ่ายเงิน สามสิบ เท่าของเงินเดือนเดือนสุดท้ายตามสัญญาที่ว่าเอาไว้ ต่างไปจากผู้บริหารการท่าเรือและผู้บริหารกองทุน ทั้งนี้ครับการบริหารงานในระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพทางการท่าเรือไม่มีเงิน สี่พัน ล้านบาทเข้าบัญชีสมาชิกในกองทุนตั้งแต่วันที่สมัครตามข้อบังคับนั้นตรงนี้ก็ตั้งข้อสังเกตครับว่าเข้าข่ายความผิดกฎหมายฟอกเงินหรือไม่ครับ
ถือว่าเป็นการยักยอก ฉ้อโกง เข้าข่ายคดี ความผิดมูลฐานฟอกเงินหรือไม่วันนี้ ก็เลยต้องมานำเสนอให้ให้ กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยรับเป็นคดีพิเศษ เพื่อจะตรวจสอบทั้งหมดเลยฮะตรวจสอบเส้นทางการเงินเกิดตรวจสอบเงิน สี่พัน ล้านเนี่ยว่าไปอยู่ในมือคนนั้นคนนี้และทำไมพวกนี้ไม่ได้นะ เพื่อจะหาหาเหตุให้ได้ว่ามันมีมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ไงไม่เห็นใจผู้ใช้แรงงานเลยเหรอ ผู้บริหารกลับได้เป็นสิบสิบล้านทุกคนนะ
ขณะที่ทางด้านนายฉัตรชัยจันไพบูลย์นะครับอายุ หกสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นผู้เสียหายก็กล่าวว่าได้สมัครเข้ากองทุนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีเงินประเดิมกว่า หนึ่งล้านสองแสนบาท รวมแล้วเวลา สิบ ปีครับแต่ได้รับเงินเพียงแค่ สอง ล้านกว่าบาทเท่านั้นและก็ไม่ได้รับเงิน สามสิบ เท่าของเงินเดือนเดือนสุดท้ายด้วยครับ
ก็พอถึงเขาก็เรียกไปรับเงิน เหลืออยู่แค่นี้ เหลืออยู่สองล้านห้าแสนกว่าบาท สองเอ่ออะไรไหม มันมันไม่ใช่มัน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 ได้ประมาณสองล้านกว่าบาทสองล้านกว่าบาทคือสองล้านกว่าบาทเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องบวกอีกสามสิบสามสิบเท่ามันต้องได้ประมาณสี่สี่ล้านกว่า ได้สองล้านสองล้านกว่าบาท ครับ
นอกจากนี้นะครับนายฉัตรชัยยังกล่าวด้วยครับว่ารู้สึกสงสัยว่าเงินของตนเองเนี่ยหายไปไหนทั้งที่จริงๆแล้วควรจะได้รับเงินมากกว่านี้ครับ